ชื่อชาญฉลาดกาญจนวงศ์ครับ เป็น Design Director ของ เกเร Stationery of Thailand ครับผม Product ตัวต่อไปที่ชื่อว่า Drawing Out Drawing Out เนี่ย มันเกิดจากการที่เราจะไปรักษาทรัพยากรบางอย่างก็คือดินสอ เพราะว่าปกติเราเห็นเวลาเด็กเขียนดินสอแล้วมันสั้นมากใช่ไหมฮะ แล้วมันทิ้ง ทิ้งแล้วไงต่อก็อยู่ในกล่องดินสออะไรเงี้ย เราก็ตั้งคำถามเอาแล้วไม่มีปลอกเหรอเราก็ไปเจอปลอกในท้องตลาดที่มันเป็นเหล็ก ที่เป็นเหล็กที่หมุนๆใช่ไหมฮะแต่คราวนี้เราไปดูแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อย่างผมเพราะว่าผมเนี่ยชอบพกดินสอ ชอบพกไปออกไปข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเป็นมัณฑนากร เวลาผมไปที่ไซต์งานอะไรเงี้ยบางทีผมสเก็ตกับผนังเลย ผมสเก็ตกับพื้นที่มันแบบเป็นไซต์งานไม่ต้องใช้กระดาษ ผมอยากได้อุปกรณ์อะไรบางอย่างที่ช่วยพกไม่ใช่ออกมาจากกล่องดินสออะไรเงี้ยมันก็เลยไปได้ตัวคำว่า drawing out drawing out เนี่ยมันต่อได้2ด้าน คือถ้าเป็นด้านยาวก็ต่อด้านนี้ แต่ถ้าสั้นถึง2เซนเนี่ยมันก็ไปต่อด้านนี้แล้วมันก็พกสะดวก อันนี้คือ product ตัวที่2 ตัวนี้ได้รางวัลดีมาร์คเมื่อปีที่แล้วเช่นกัน ตะกี้เนี่ยไอ้ตัว drawing out มันต่อได้2เซนใช่ไหมฮะ ตอนนี้ไอ้2เซนเนี่ยมันจับไม่ได้แล้ว ผมก็ตั้งคำถามมันว่า ถ้ามันจับไม่ได้แล้วเนี่ย แล้วมันมีไส้มาทำไม นึกออกไหมฮะ ผมตั้งคำถามกับดินสอแบบเนี้ย เราก็ไปถามกับโรงงานว่า ไม่มีไส้ได้ไหมที่ตูดอ่ะ ก็บอกไม่ได้ ยังไงก็ต้องมี เพราะอะไร เพราะว่าระบบการผลิตมันเป็นอย่างนี้มาช้านานแล้ว เขาทำกันมาเป็นร้อยๆปีแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราจะไปเกเรกับโรงงาน หรือว่าการที่เราจะไปบอกว่าขอไม่มีไส้เป็นเรื่องใหญ่พอสมควร ผมก็ให้ลูกน้องเข้าไปคุย ก็โดนตีกลับมาหมด ลูกน้องบอกทำไม่ได้ ไม่มีใครทำให้ ผมบอกต้องทำได้ดิ ที่ทำไม่ได้ก็เพราะว่ามันอาจจะไม่เคยมีหรือเปล่าเขาอาจจะไม่เข้าใจเราหรือเปล่าเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไปคุยเองแล้วก็ บอกความต้องการของเราว่า จุดประสงค์เราเป็นแบบนี้นะ แล้วขั้นตอนการผลิตของคุณมันเป็นแบบไหนหรออะไรเงี้ยก็คุยกัน จนมันผลิตได้ก็คือเป็นดินสอที่ไม่มีไส้ที่ตูด2เซน ผมตั้งชื่อมันว่า 2cm plus 2เซนติเมตรบวก มันบวกเพราะว่าอะไร บางคนถามว่ามันน่าจะลบเพราะมันหายไป2เซนใช่ไหมฮะ มันบวกเพราะว่าไอ้2เซนเนี่ยมันไปเพิ่มให้กับมูลค่าของธุรกิจอื่นอย่างมหาศาลเลยที่เพราะเราไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันคือกราไฟต์กราไฟต์เนี่ยมันไปอยู่ในธุรกิจแบตเตอรี่รถยนต์ถ่านไฟฉาย หรืออะไรหลายๆแต่ หลายๆอย่างที่เราไม่รู้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย บวกให้มูลค่ากับธุรกิจอื่น แล้วก็ไปบวกให้แนวความคิดที่ว่าลองลดอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไป และไม่ได้ทำให้ฟังก์ชันมันหายไป ปกติแล้วถึงมันจะหายไปคนก็ยังเขียนได้แบบที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหายไป แล้วเขียนได้ดีเหมือนเดิม แต่ว่ามันไปช่วยทำให้เราตั้งคำถามกับโลกนี้ว่าลองลดอะไรบางอย่าง หรืออะไรประมาณนี้ฮะ อันนั้นคือแนวความคิดก็คือตัวดินสอ 2cm plus ครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ได้ดีมาร์ก เมื่อปีที่ผ่านมา ตัวนี้ตัว sketchbook ตัว sketchbook เนี่ยผมไป คือเรามีนโยบายว่าอยากทำ sketchbook เรามีดินสอแล้วเราก็อยากมีสมุดที่เขียนใช่ไหมฮะคราวนี้เราก็ไป research sketchbook ที่ในท้องตลาด แล้วก็พบว่ามันมีอยู่เซต sketchbook แบบนี้ที่มันมีอยู่แต่ว่า มันจะมีกระดาษแข็งอยู่ด้านหลัง มันจะมีกระดาษแข็งอยู่ด้านหลังด้านหน้าก็เป็นปกธรรมดา ทีนี้ เราก็ไปตั้งว่าทำไมจะมีกระดาษแข็งอยู่ด้านหลังเราก็ไปวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อเขาอยากให้คนเนี่ยได้ลองใช้กับมัน แต่ในพฤติกรรมจริงๆแล้วเนี่ยเขาใส่บางเกินไป เด็กฉีกออกมาแล้วก็ต้องไปใส่กระดานไม้อีกทีใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ไอ้กระดาษแข็งด้านหลัง แล้วปกก็ถูกทิ้งไปด้วย เราก็เลยไปวิเคราะห์แล้วก็ตีความใหม่ก็คือ ถ้าอยากให้เด็กลอง เราก็ทำให้มันแข็งขึ้น แล้วพอเด็ก ฉีกใช่ไหมฮะ ก็ไม่ต้องไปใส่กระดาน จะเขียนในนี้เลยก็ได้ หรือเอามาวางบนนี้แล้วก็เอาตัวหนีบหนีบตรงนี้เลย มันก็คือกระดานถูกไหมฮะ พออย่างนี้ปุ๊บ ปกเนี่ยเราก็คิดว่าทำไงให้ปกไม่โดนทิ้งเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามาตีความใหม่ว่าทางด้านหลังเนี่ย ก็เป็น portfolio คือสามารถที่จะเอาเก็บผลงานได้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น zero waste ก็คือมันจะไม่ถูกทิ้ง เด็กใช้เสร็จแล้วเอาตัวนี้กลับเป็นแฟ้มได้ กระดาษทั้งหมดเนี่ยเป็นกระดาษรีไซเคิลเขาเรียกว่ากระดาษคราฟ หมึกทั้งหมดที่ใช้พิมพ์เนี่ยคือหมึกถั่วเหลือง ซึ่งไม่เป็นพิษกับมนุษย์นะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมครับผม อันนี้ก็ได้รางวัลฮะคือ product ของผมเนี่ยมันน้อยแต่ว่าได้รางวัลทุกตัว น้อยมากก็คือทำมา3 ปีมีอยู่ประมาณ3 4 5 ตัวอย่างเงี้ยมีประมาณนี้ก็ได้หมด จริงๆแล้วผมเนี่ยมีหัวอยู่2ซี่ก็คือเป็นด้านศิลปะ ผมเกิดในครอบครัวศิลปะ แต่อีกหัวอีกด้านซี่หนึ่งผมเป็น business แต่ว่า ผมเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยก็เขียนรูป อยู่ข้างนอกก็คุยเรื่องธุรกิจ ผม balance เรื่องนี้ตลอดเวลา ผม balance เรื่องระหว่างธุรกิจกับ art กับศิลปะตลอดเวลา เพราะว่า มันจะทำให้ธุรกิจที่ผมทำอยู่มันมีอารมณ์ มันมีความรู้สึก ไม่ได้แห้งจนแบบ เป็น business จนไม่เข้าใจแบบเรื่องอารมณ์เลยหรือว่า เป็น art จนแบบคนก็เข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทำไมผมยังต้องเขียนรูปอยู่ที่บ้านอยู่เพราะว่าเรื่องนี้เพราะว่า ยังอยากจะ ให้คนสัมผัสได้ถึง product ผมว่ามันมีอารมณ์อย่างเช่นสีที่ผมใช้ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นสีที่ทุกคน ประทับใจมันเป็นสีที่เป็นวินเทจผมเรียกว่าสีวินเทจนะฮะมันเป็นสีที่ไม่มีกาลเวลาแล้ว ไม่เชยกว่านี้ละไม่ฮิตกว่านี้ละเป็นสีที่ คนโดยส่วนมากชอบ เหล่านี้มันมาจากรสนิยมส่วนตัวอาจจะเป็นจากที่บ้านที่ผมชอบของวินเทจ หรือว่าชอบในศิลปะหรืออะไรบางอย่างบางคนก็บอกว่า ฟอร์มมัน modern มากอะไรเงี้ยมันเรียบมากอะไรเงี้ย แต่บางคนก็บอกว่า โหมันวินเทจมากเลย เหล่านี้มันคืออารมณ์คนญี่ปุ่นบอกว่า เป็นลูกค้านะฮะเห็น product ผมแล้วเขาบอกว่า ดีไซน์คุณเหมือนดินเลยนะเพื่อนญี่ปุ่นก็บอกว่าแปลให้ฟังว่าเหมือนดินก็แปลว่ามันแบบมันเรียบง่าย มันซื่อมันตรงๆมันไม่ styling อะไรทั้งสิ้น มันว่ากันด้วย product จริงๆอะไรเงี้ย ดีใจนะที่เขาพูดแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาสัมผัสมาได้จริงๆ AEC น่าสนใจแต่ถามว่าผมสนใจไหมผมไม่สนใจเลยสารตั้งต้นเนี่ยผมอยากทำให้คนไทยใช้ อยากให้คนไทยได้มีของดีๆอย่างเช่น ยางลบเราให้ลูกหลานเราใช้มีพิษหมดเลยอะ แล้วใครจะรู้ว่าในแบรนด์เดียวกันอะ ในประเทศเขาอะไม่มีพิษของเรามีพิษของเราเป็นประเทศโลกที่3อะไรเงี้ยไอ้พิษเนี่ย พอเราไป research จริงๆแล้วอะ มันมีผลกับระบบอวัยวะเพศฮอร์โมนหรืออะไรเยอะมาก ซึ่งพอโตไปเนี่ยเขาไม่รู้หรอกมันเกิดมาจากอะไร มันเกิดจากการสัมผัสสูดดม มันเกิดจากการที่เด็กเอาไปเคี้ยวหรืออะไรแล้วแต่ ผมสนใจเรื่องนี้มากกว่าผมตั้งคำถามเรื่องนี้มานานนะ เราไปเมืองนอกอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย พอเราอยากได้ของอันนี้นะเราพลิกมา Made in Thailand เราจะแบบเฮ้ย มันจะติดลบ แต่ว่าถ้าเราไปถามคนญี่ปุ่น ถ้าแบบ Made in Japan เขาบอกว่า ปลอดภัย รู้สึกเนี่ย มันเป็นความปลอดภัยมันเป็นมาตรฐานแล้วทำไมแบรนด์ Made in Thailand มันดูแย่ ผมได้ material จากเมืองจีนจากฮ่องกงเราโต้ตอบอีเมลกันเยอะมากว่าผมจะทำยางลบเขาการันตีเลยว่าอันเนี้ยไม่มีสารพิษเลย ผมก็โอเค ซื้อ sample กลับมาไม่เชื่อนะส่งไป MTech MTech เป็นศูนย์วิจัยของเราอะนะของบ้านเรา ตีกลับมาว่ามีพิษโอ้โหผม hurt มากผมบอกว่าเฮ้ยโกหกนี่ว่าคุยกันหลายเดือนเลยนะกว่าจะเชื่อใจออกมา ก็ยังมีสารพิษอีก คือแบบเนี้ยคือผมจะคุยกันอย่างเงี้ยในทีมว่าเอาที่แบบไม่มีจริงๆอ่ะแน่นอนทำออกไปอ่ะในแบรนด์ผมอ่ะทุกคนก็เชื่อหมดอ่ะ ไม่รู้หรอกใครจะส่งไป MTech แบบผมไม่มีใครทำหรอกแต่ผมไม่เอาไงเอาจริงๆยอมเสียตังค์ไปแยกสารออกมาทำมาเป็น paper ว่ามีไหม ถึงแม้โปรเจกต์ต้องเลื่อนอีก2ปี1ปีนี่เราคุยเรื่องนี้มาประมาณ2ปีกว่าแล้วยังลบยังทำไม่ได้เลยยังหา material ไม่ได้เลย ล่าสุดเพิ่งเจอคนญี่ปุ่นที่จะทำด้วยกันได้ ดีใจมาก ยางลบเขาทำมาจากยีสต์มาทำมาจาก material ทำมาจากธรรมชาติจริงๆอะไรเงี้ย วันหนึ่งผมกล้าถ้าเกิดผมมีลูกผมกล้าให้ยางลบลูกผมใช้ได้ ว่าใช้เลย มันจะไปเคี้ยวแล้วเอาเลย กล้านึกออกไหมฮะผมอยากเป็นแบบนั้นผมอยากเป็นแบบนั้นผมอยากทำ product ให้คนไทยใช้แล้วก็บอกได้ว่า อันนี้แบรนด์คนไทย ผมชอบอารมณ์แบบนั้นอะไรเงี้ยมันเราต้องซื่อสัตย์ก่อน ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างแบรนด์ในประเทศจีนนะฮะใครจะรู้ว่าโลกมีสาหร่ายปลอมด้วย ใครจะรู้ว่าไม่มีไข่ปลอมสร้างตึกแล้วเขียนหน้าต่างปลอม คืออะไรแบบนี้มันทำให้ผมตั้งคำถามว่า เราอยากไปแบบนั้นเหรอ เราอยากมีแบรนด์แบบนั้นเหรอ เราอยากให้คนรู้สึกยี้กับประเทศเราเหรออะไรเงี้ย มันถึงเจนเราแล้วอะผมบอกเลยว่าผมชื่อ เกเร The Stationery of Thailand ผมภูมิใจมากผมมาจากเมืองไทยผมไม่สนใจว่าใครจะยี้ว่าแบรนด์คนไทยเหรอ แม้ว่าทั้งแบรนด์ผมจะไปอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วคนแบบ แบรนด์คนไทยเหรอไม่ผมภูมิใจอันนั้นคือสารตั้งต้นที่ผมแบบ เฮ้ย แบรนด์คนไทยก็มีดีไซน์ที่ดีแล้วก็เป็นอย่างนั้นเวลาชาวต่างชาติมองเขาไม่เชื่อเป็นแบรนด์คนไทย เขาจะมองว่าของญี่ปุ่นเหรอ ของฝรั่งเศสหรือของยุโรปเหรอผมถามว่าทำไม เขาบอกคนไทยไม่ดีไซน์แบบนี้ คนไทยจะดีไซน์แบบเป็น styling อย่างเช่นถ้าทำดินสอก็จะมีรูปการ์ตูนหรืออะไรอย่างนี้ ไม่พูดถึงว่ามันใช้ยังไง ไม่พูดถึงว่าจะทำมาตรฐานชีวิตให้ดียังไงน้อยมากที่จะทำมันแบบนั้นแล้วก็น้อยมากที่จะกล้าบอกว่าตัวเองทำอะไรอย่างเช่นผมไม่ทำเหวี่ยงผมไม่ทำเป็นแบบแบรนด์ไลฟ์สไตล์ผมไม่ทำหม้อไหกระทะทำเก้าอี้ทำโคมไฟทำเคสมือถือ ผมทำได้แล้วผมทำดีด้วยแต่ผมไม่ทำ ผมทำแค่เครื่องเขียนผมบอกเลยผมทำแค่เครื่องเขียนผมทำในเมืองไทยผมทำให้คนแบบนี้ใช้ แนวความคิดแบบนี้คนไทยผมว่าน้อยมากนะแต่ผมอยากให้เป็นนะผมอยากให้มีคนแบบนี้เยอะๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น คำถามคือว่าทำไมผมทำให้ที่นี่ ผมตอบไปหมดละนั่นคือความที่ผมตั้งคำถามกับแบรนด์คนไทยอะไรเงี้ย คือสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็ผมก็หวังว่า ถ้าเขาเห็นมูลค่าของมันเห็นมูลค่าของธุรกิจนี้แล้วเขาลุกขึ้นมาสร้างแบรนด์เหมือนผมอะไรเงี้ย แบรนด์ที่ให้คนไทยใช้ก่อนเมืองไทยก็จะมีธุรกิจที่มันหลากหลายขึ้นแนวความคิดใน Product มันออกไปทำให้คนทุกคนได้เชื้อดีของมันนะ อันนั้นน่ะผมว่า ผมดีใจแล้วและถ้าเขาวันหนึ่งเขามาบอกว่าผมทำธุรกิจเพราะว่าผมได้แนวความคิดจากพี่อะไรเงี้ย ผมก็ดีใจนั่นแปลว่าสิ่งที่เราคิด message ที่เราทำ มันถึงละ มันเข้าไปในใจเขาละมันเป็นสะกิดบางอย่างที่มันนอนนิ่งอยู่นานอะไรเงี้ยผมว่าอันนั้นน่ะสำคัญกว่าที่บอกว่า ผมไปให้ฝากความเห็นว่า ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้พูดไม่เป็นแต่พูดสิ่งที่ตัวเองคิดเป็น และใครจะเห็นและเข้ามาทำก็ยินดี ยินดียินดีแลกเปลี่ยน ครับผม มีคนชอบถามผมว่า หลักการในการออกแบบ Product ทำยังไงอะไรเงี้ยผมก็อึ้งนะผมก็คิดแต่ถ้าถามแบบตัวเองแบบ ธรรมชาติตัวเองผมจะบอกว่าต้องเป็นคนดีก่อน ถ้าคุณเป็นคนดีนะคุณทำอะไรก็ดีในโลกนี้ ผมชอบอันนึงนะ think big คิดใหญ่ start small ค่อยๆทำ act now ทำเลย ผมชอบคำนี้ก็คือ คิดให้ใหญ่ไว้ก่อน ค่อยๆทำทีละเล็ก แต่ต้องทำเลยนะผมใช้แบบนั้นตลอดเพราะว่า ผมทำโรงเรียนเมื่อประมาณ15ปีที่แล้วตอนนั้นผมอายุประมาณ25ทำไม่เป็นหรอกทำเลย ผมมีร้านเสื้อผ้าตอนอายุประมาณ28ทำไม่เป็นหรอกทำเลย success หมด ร้านเสื้อผ้าผมก็ได้ไปประมาณ ไปโชว์ที่สิงคโปร์ Week แล้วก็เครื่องเขียนทำไม่เป็นหรอกทำเลย สิ่งเหล่านี้ มันก็เลยมาตรงกับผม เพราะว่า เรารอให้มันสมบูรณ์แบบไม่ได้จริงๆที่ว่าเราต้องเป็นก่อนเหรอแล้วถ้าให้ทำอะไรเงี้ยมันต้องทำแล้วก็ต้องเรียนรู้ไปกับมันเพราะว่าเหมือนที่บอกทุกอย่างมันไม่มีทฤษฎีตายตัวว่า อ๋อมันต้องทางนี้อย่างนั้นไม่มีหรอก มันมีแต่ว่ามันเหมาะสมมันตอบบริบทในวันนั้นในตอนนั้นกับใครอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเป็นตัวกำหนดมันทั้งหมดอย่ากลัวว่าจะล้มล้มล้มนั่นคือตัวดีเลยมันจะทำให้เราไปเร็วกว่าคนอื่น ทุกคนชอบไปคิดว่าตัวเองมีข้อจำกัด ไม่มีเงิน ไม่เก่ง ไม่รวยแบบนี้นี่ ไม่ฉลาดแบบนี้นี่ ไม่นั่นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ผมพูดได้เลยว่า Product ทุกตัวที่ออกมาของผมเนี่ยมันเกิดจากข้อจำกัดหมดเลย ทุนก็ไม่ได้มีเยอะ ทุนก็มีทุนส่วนตัวไม่ได้กู้อะไรมาทำ เคยทำ Product ไหมก็ไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อจำกัดมันเป็นเสน่ห์ของงานดีไซน์มันทำให้ ฉลาดขึ้น น้อยขึ้นยิ่งเราไม่มีเราก็ต้องคิดให้มันดีขึ้นฉลาดขึ้นอย่างเช่น โมที่เราจะฉีดมาแต่ละตัวเนี่ยมันแพงมากนะฮะแค่โมอย่างเดียวก็เป็นแสนแล้วเพราะว่าแต่ละชิ้นก็จะต้องทำเป็นโมเหล็กแล้วก็ฉีดทีก็เป็นหลายๆแสนชิ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายชิ้นก็ไม่ไหวนะอันนี้คือข้อจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคิดทุกอย่าง และทำให้มันเป็นได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันคิด และมันก็ปรับปรุงมันก็จะดีขึ้นทุกครั้งที่เกิดการบอกว่าทำไม่ได้เนี่ย มันดีขึ้นทุกครั้งเลย พอหลักดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตลอดอะไรเงี้ยผมชอบในข้อจำกัดเพราะฉะนั้น ถ้าจะบอกคนทั่วไปว่า อย่าตั้งแนวความคิดกับข้อจำกัดคือสิ่งที่จำกัดข้อจำกัดนั้นตัวดีเลย มีตังค์มากอันตรายแล้วอาจจะแบบ คิดกับมันน้อยลงอะไรเงี้ยช่วยกับมันมากขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากทำอะไรทำเลยทำในส่วนที่ตัวเองทำได้ถ้ายังประกอบเป็นรูปเป็นร่างไม่ได้ก็เตรียมตัวไว้ หาข้อมูลหาทีมเก่งๆมา support ไม่ว่าเราจะทำเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมันมีคนที่ให้คำปรึกษาเราเสมออะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นทางหนังสือทางข้อมูลหลายๆอย่างอะไรเงี้ย แต่สิ่งนี้คือทำเลยนะสิ่งที่อยากจะบอกทำเลย เวลาผมทำธุรกิจเนี่ยผมไม่กลัวที่จะถามคนอะไรเงี้ยผมไม่กลัวที่จะบอกว่าผมโง่อะไรเงี้ย ผมบอกเลยผมไม่รู้อะไรเงี้ยไม่รู้จริงๆเข้าไปโรงงานบอกเลยว่าเขาทำไง คุณไม่รู้ไม่รู้จริงๆตอบหน่อย ศึกษากับมันอะไรเงี้ย ล้างไพ่หมดล้างทุกอย่างไม่รู้อะไรทั้งสิ้นไม่อยากรู้ไม่อยากรู้ทั้งสิ้น ทำใหม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดทฤษฎีขึ้นมาทฤษฎีที่ทำเนี่ย ถามว่ามีใครบอกไหมว่าเฮ้ยทำปอกเหรอทำให้ใครอะไรอย่างนี้ขายเท่าไหร่ลงทุนขนาดนี้ไปทำอย่างอื่นไหม ลงทุนเท่ากับคนอาจจะทำร้านเหล้าสักร้านหนึ่งแล้วก็ได้แบบ2 ปีรวยอะไรเงี้ยซึ่งแบบไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะไม่อยากขายเหล้าอ่ะ อยากทำอะไรบางอย่างที่ตัวเองเชื่อว่า มันจะยั่งยืน มันจะทำให้เราภูมิใจได้อะไรเงี้ย เชื่อแบบนั้นเพราะฉะนั้น ความกลัว ลึกๆอะมีแต่ไม่รู้จักนึกออกไหมฮะไม่รู้จักว่ามันกลัวคืออะไรก็ทำอะไรเงี้ยแก้ปัญหากันไป ผมมักจะบอกนักเรียนแล้วก็บอกกับทีมผมว่า พูดความจริงกัน ความจริงอ่ะ อย่างมากนะ ก็เสียใจแต่เดี๋ยวหายไปแต่ถ้าเราไม่พูดความจริงนะ มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย ทำไม่ได้ก็บอกว่าทำไม่ได้ ทำได้ก็บอกว่าทำได้ เรื่องนี้ผมยึดมาตลอดนะ ไม่กลัวแต่เอาความจริงคุยกัน